สวัสดีครับเนี่ย
อืมครับครับ สวัสดีครับ กินข้าวเช้าครับ
เออ
อืม
<laughs> ลุ่นจิ้มหายเลย
อืม
<laughs> เอากินกินกิน ต้มส้มว่าสิต้มซั่วพี่น้อง
อืมเหมือนกันนั่นละต้มส้มต้มส้ม
มันสิเหมือนเด้ต้มซั่วเขาก็ใส่เครื่องเข้าไปอีกแล้วเนาะ แต่ว่าสิไปเฮ็ดแจ่วให้เรากินซะ เขาลำน้ำกินตอนเพราะว่าสดน้ำบ่ได้มันใส่สมหลายเราสิขี้แตก เอากินเลยกินเลย
กบ
มันคือเป็นวูบวาบวูบวาบวะ เอาแล้วเอาแล้วเออกินเลยพอจะไปเฮ็ดแจ่วกันเด้อ
อืม
กินกินกินหลายพากินที่หลังลูก แม่เฮ็ดแจ่วก็จับบาทเด้อ แจ่วปลาแดกเขาได้จำให้มันทานบ่เด้อ แต่จะใส่หยังเพิ่มเด้อ
เออบ่มีหยังหรอก กินข้าวเช้ากับต้มส้มกบครับ
ว้าผ่านจะขอกินได้ต้มส้มกบ
อ๋อก็ต้มส้มกบแล้วแหวะเนาะ <coughs>
เขาลำน้ำกินตอนบัว
เออ
ว่าได้กินสมัครสแมงแล้ว
<coughs> มันเป็นน้ำอากาศครับ อืม เช้ายามหนาวก็เจ็บ
ได้กินข้าวเหนียวมันบ่นี่
กินข้าวเหนียวแล้วกินแล้ว
เออสิได้
เอาหนึ่งกินแล้วนี่
เออสิได้ จ้ำแจ่ว แจ่วเขาบ่ได้ใส่สมหรอก
นัวแล้ว
เออเอาโลดนัวแล้วก็เอาโลด คนอันบักพริกป่นใส่ปลาแดกสองตอนให้เล่ากันพี่น้อง แต่ว่าข้อยสิใส่สมเพิ่มเขาบ่กล้าใส่เอ้า คือบ่ยกไปเนี่ยว่ะ ตั้งถ้วยแก้วให้ได้นี่
อืม อืมเอาหันละ
<laughs> เอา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 สนะจำรถ <laughs> เอาเด้อ เอา แก้วปลาแดกผู้หนึงก็ได้จำผู้หนึงก็ได้เอาโอ้เขาค้ำเมียเอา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  โอ้เจ้าก็เอามาแนวมาลองหันได้ไหมล่ะ
เอาละ บ่มีหยังแล้ว
นี่ละนี่ละมันจังบ่ได้กลมมันกลมแล้วมันสิเหี่ยหัวหน้าเอ้ยเอา เอาเลยพี่น้องเด้อกินข้าวกับผู้เฒ่า ก่อนไปเฮ็ดมัน บ่ทันได้อันนี้ต้มธรรมดา ก็ต้องไปจวดก่อนอีก <laughs> จังสิกินได้ มันได้ซีมเลยมาไว้นะ
อืม
ข่อยว่าได้ซีมนะ
อืม
เอากินได้กินได้เจ้า
ซิมแล้วนัวแล้วทั้งน้ำทั้งตอน
เอาโทษเอาโทษเอาโทษ
เอาเครื่องกันแล้ว
สมสมสมเข้มๆมันปะ
บ่เค็มแต่พอดีนะ ว่าคันว่าเค็มมันก็บ่มีทางเลย
ส้มเข้มเข้ม แต่กินยังไงเดี๋ยวพวกนี้เรายังกินนะลูก
แล้วกิน
กินก่อน
กระดูกก้างกบเนี่ย กับน้ำ
จะบอกมาจะบอกมา อ้าวคือหลายเถอะเนาะบาดเนาะ กินเบิดบ่เลยเนาะ แบ่งไว้แล้วนี่เป็นแบ่งไว้นั่งแล้วก็แซ่ไว้แล้ว ตาบอนบ่ย่างมา เขาเรียกมาส่งมาเนาะเรา แลนวิแลนหนาแลนหลัง10 มื้อแล้วมั้ง มาจ้าพี่น้องกินข้าวน้ำกันเด้อแดดออกมานี่ เดี๋ยวลูกกินที่หลัง <laughs> สวัสดีค่ะข้าวเช้าเกาเทียมพร้อมกันโลดมา ต้ม เดี๋ยวขอซิมก่อนพ่อแย่ว่าพอดีแล้วแต่ว่าขอซิมก่อน สมๆก็กินได้อยู่ เอาแม่เอานักๆได้เจ้าอ่ะ นักๆก็ตัวละถ้าตัวกบละ <laughs>
นำไปมัน
มันเป็นแนวมันแซ่บบ่
แถวย่ำหนาวเจ็บ
อ๋อ แล้วเก็บแขวมา2-3 มื้อแล้วผู้เฒ่าเพราะว่ามันหนาวอากาศมันเย็นแห้ง
อากาศหนาวแล้วแถวเจ็บปวดนะ
บ่แม่นปวดแขวเด้แต่ว่า มันเป็นน้ำอากาศ มันก็เลยปวด
เจ็บแขว อมน้ำเย็น
มันก็เลยเก็บ
อมน้ำเย็นเข้าไปนะโอ้ยปวดขึ้นสมองเลยนะ
มา ผู้หนึงข้าวเจ้าผู้หนึงข้าวเหนียว เพราะว่าผู้หนึงสิไปต่ออยู่ผู้หนึงกินแล้วนอน <laughs> เอาเลยต้มส้มกบ ต้มใส่ใบมะขามอ่อนนะพี่น้อง เห็นเพิ่นกินในคลิปอยาก <laughs> มาเอาเลย แต่ว่าเฮ็ดบ่คือเพิ่นหรอก <laughs> เฮ็ดคือเพิ่นอยู่แต่ว่ากินได้บ่คือเพิ่น <laughs> เพิ่นก็เป็นอาจารย์เนาะ เปื่อยบ่กลม
เปื่อยอยู่กินได้อยู่
เปื่อยอยู่บ่ กบโลนึงเหลือไว้2ตัวไว้เสียป่นใส่เห็ด กระด้าง <laughs> เราเก็บแขวข่อยเลยบ่ทันได้เฮ็ด <laughs> เราเซาเก็บก่อน ขานเปลี่ยนกับท่านหันเนาะ กับท่านหันไปก็น็อกข่อยก็น็อกพ่อข่อย
บ่ หมดยามหนาวมันก็บ่หาย เก็บอยู่จั่งซี้
นั่งเว้าให้เป็นร่างเพราะว่านั่งสิเฮ็ดบุญเด้บุญปีใหม่บุญแจกข้าว หาผู้เฒ่าแล้ว เลยซอยนั่ง <laughs> หมดนี่ไหมเป็นไง เขาจานแบบ สองทัพพีเลย เมื่อเราลูกแม่ก็ให้หนูเขาแหละ <laughs> กินเป็นหมูเปล่าพี่น้อง ว่านหงอยจะตายอยู่ที่ เคยหายเคยด่าเคยกินน้ำกันเนาะมันก็หงอยไปธรรมดาเลยพี่น้อง บ่ว่าเพิ่นมาตัว ที่กินแต่เนื้อมันได้กบหั่นกระดูกมันก็ไว้ให้ลูกคนเล็กน้อย
อืม เฮ็ดแล้ว
ตะบอนบ่ย่างมาบ่วะ
เช้ามาแล้ว
อยากให้นางได้กินกบน้ำอยู่ มีแห้งพี่น้อง อีกสักบาทในมือเลย ใบมะขามอ่อนเนาะนัวเนาะ
อืม
<laughs> พระรามน้ำกินตอน <laughs> กดบ่ได้เลยไม่กินแตก <laughs> ข้อยหยอดน้ำส้มแล้วข้อยสิเข้าไปเฮ็ดรถ
อืมคันนอนหลับแล้วก็แล้วคือเก่า
บ่นอน คันนอนงานเขารถเพราะว่ามีดซี่นี่สิได้แกะสิได้แต่งอย่าง
มันบ่จะออกบ้านไปพวกข้างหลังห้องว่าซั่น แต่บ่ทันไปบ่ฮ้อง
คือมันหูนี่ตัว
อืม อ้อ มีแนวไปกวนเขานี่ เช้านี้อีกามา
ตอนนี้นอนนอนนอนกันเมื่อนี่
เช้าอีกามากวนเขาห้องแล้ว
<laughs> นอนพี่น้อง อิ่มแล้วก็นอน เอ้าปลาแดกถ้วยนี้คือแซ่บแท้มื้อนี้
อืม
สดน้ำสิหมดละบัด <laughs> อีกอย่างในซีกเนี่ยเมื่อคืนเนี่ยมานั่งกินข้าว แต่ว่ากินแล้วขึ้นมา อัดวิวข้างบนพี่น้อง มันมีเน็ต ก็เลยได้เงียบไปฮอดละมาไฟกันเมื่อ ปีนหน้าต่างออก <laughs> รูดประตูบ่ได้มันหนวกหูไทบ้านไทเมืองเพิ่น ลงไปสักพักหนึงต้มกาแฟกินแล้วอ่ะ ไม่กับน้องมานั่งมา เดี๋ยวหาอะไรได้รอบหนึ่งสามตัว
อืม
พอเราของข่อยบ่ได้ไงข่อยไล่ลงไปป้ากะทินั่นตอนนี้ เมื่อนี้ ไล่กันอยู่อันป้าอย่างน้อยของพ่อใหญ่อัน พ่อใหญ่บางกวงนะ พ่อใหญ่
น้อย ผู้ช่วยน้อย
อย่าให้นางไปอยู่วัด นางก็ไปบ่มีไผเอิ้นหาเราอยู่ไหนบ่นี่ เนี่ยหรือบ่เอิ้นเอานะบ่ มันไม่ได้เอิ้นเอาไปบ่ฮอดแล้วมั้งเขาคิดมาอยู่แค่นี้แหละ
มันบ่ไปหรอก
เพราะว่าอีนี่มันให้เขากินนะ
มันได้กินข้าวอยู่นี่มันก็อยู่นี่นะ มันสิไปใส่เขาก็ว่าหมาเขาทั้งแม่ทั้งลูก กลางคืนก็มีหมาเถิกมานอนเฝ้าแล้วก็
บอกมาบอกมั่มบอกเขาจะได้จัดการบอกมั่ม
อืม
นั่นค่ะ พ่อมันลงไตมันเอาอีดำไปนั่งมา
อืมนั่นละ
มองเขาศูนย์
มีหมาเถิกมานอนเฝ้า อยู่เป็นหมู่กัน
จังว่าบอกเขาสิเลี้ยงเมียทั้งสองเลยเจ้านี่ เรื่องหมาแก่หมาก็บ่ผ่านหรอก <laughs> แต่เก๋บ่ถึง เฮ็ดบ่ลง
อย่าห้ามบงมาลงห้ามเลี้ยงแนวหมู่นี้ บ่เฮ็ดหรอก
เอาเจ้าจะบอกหลายกินหลายๆทำแค่สองตัวพุ่น น้ำข่อยสิเย็นแม่พ่อใหญ่ร่าง
ก็เอาไปข้างนี่ตัวมันบ่ทันเหมือนตัวท่าน เอาไปข้าง
ข่อยอยากกินร้อนๆไหมพี่น้อง
เอาไปข้าง
เดี๋ยว
เอาไปข้างล้น
ข่อยอยากสุดแตะน้ำเท่านั้น ขอข้างไฟเนี่ย เมื่อมันจะกินร้อนๆเนาะผู้หนึงอยากกินร้อนๆเนาะ
ปืนใส่ตืม
เออสิเฮ็ดดอกกินรวดเจ้า คำใหญ่ๆ กินหลายๆคำใหญ่ๆ เดี๋ยวมันก็ติดเข้ามา อย่าลูกใจเย็นพ่อใหญ่เหลือ เยี่ยมาตัวโอ้ยไปเคลียร์ปัญหาของเจ้าโลด <laughs> อีสิไปซดน้ำแกงได้บ่นี่ให้ผู้เฒ่ากินข้าวซะ จักนาทีละบ่เนี่ย เดี๋ยวเบิ่งก่อน ว้ายพอแล้ว ที่เหลือจะกินเองพี่น้องบัดนี้เอาซ้ำนี่ล่ะขอบคุณค่ะมันหลายนาที
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ต้มส้มไก่เฮ็ดคือเพิ่นเก่าเฮ็ดบ่เป็นดอกเฮ็ดได้ซ้ำนี่ล่ะ
ถึกแล้วต้มส้มกบ